ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ มาเด้อพี่น้องข้าวเที่ยงนำกัน
อืม
คลิปนี้ยาวเลยสิบห้านาที
อันนี้แกงเสื้อหนังเลยเหรอพี่น้อง
ยาแบ่งแล้วป้าป้าดาเอาเอาเอาจานมาเลยเอาเอานี่ก็ได้นี่เอาใส่นี่ก็ได้เอาช้อนมา
เอาเสื้อนี่ก็ได้
เอาช้อนมาตัก พัดลมเลยนะ มันไปได้
สอนมาอีใดเหยสอนเฮานะมาอีใดมันไม่ได้อาหารในตลาด อืมเออเจอแล้ว
แน่ใจบอกว่าเบอร์โทรของเรา
แล้วมัน
ไม่แล้วว่าว่าเขาจะรับเขาจะนอนเอาเอามาเอามาเอามาแบบนั้น แบ่งไว้เอา เราขึ้นว่าคือแย่ละมั้งเอามาเอามาแอนเอามาแอนไปกินน้ำเดือดแล้วคุณน่ะนะ
บ่แม่นเราฝัน เรากำลังหลับ
สงสัยฝันอยู่
บ่แม่นเราฝันบ่เรากำลังหลับ
ไม่ได้ไม่ได้เยอะเข้า
ไม่อยากเรา
ยาชี
อืมเนี่ยเรากินน้ำดื้อเนี่ย
กับอ่าภาษา
ฮะ
เออแบ่งไว้
มืด
ทำไม
เรียกบอกมือมากินด้วย
เรียกแล้ว
มันไม่กินหมดมืดอ่ะ
เรียกแล้ว กินก่อนกินก่อนมันละเอาก่อนเอาก่อน
อืม อันนี้ก็เจ็บแบบนึงเลย
เรียบร้อยนะคะทุกคน
อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งเลย
เป็นไง คนบอก
จังใดผู้ใดเอาอันนี้เข้ามา
ถ้ากินเฮ็ดบ่ขม
ถ้าบอกกินเฮ็ดก็บอกผม เขาข้างล่างเอาเลยตั้งเขาตั้งข้างแน่เลยปุ๊บ
ครบแล้วนะยา
ข้างน้อยข้างน้อยข้างน้อย กินข้าวน้ำเดียวก็ เอาเขาตั้งแง่ง เอาไม่พักเน่า
แกงใจมันข้าวแกงเสื้อผมมันไม่ขมหรอก
ไม่ผม
ทำไมอ่ะ
เออ
บ่บ่ขม
เผ็ด
อ่า
อ้าว
ใส่สิกินน้ำแบบ
ทำเอง
ถ้าหากบ่กินเฮ็ดมันก็บ่ขมเด้อก็ได้
ปุ๊กลับไปเนี่ยก่อนเขาจะเอารถที่ออก
อาจารย์ก็ได้จะกินได้ก็บ่กินขมบ่เป็น
ค่าขาภาษานะคะ
ขาใครไม่รู้เนี่ย ขาหักแล้วจะบอกให้ เดี๋ยว
มันก็แซ่บแบบนี้
โชว์ก่อน สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะเมนูมื้อเที่ยง
มาด้ามาด้า
ส้มตำ
ใส่ปุ๊
ปะทะ
ซื้อละปุ๊
เห็นอยู่บ่
ส้มตำแกงหน่อไม้ปะทะแกงหน่อไม้นะคะทุกคน
ก็ลุงเสือให้ได้จักโตบุ สองโต
มาแซ่บๆน้ำกันย่ามเที่ยง
เขาก็เลยบอกว่า เอ๊ะ เรามานั่งกินกันสามรอบก็ไม่เห็นป้ามาสักทีสักรอบนึง
เอาตอนป้า
ป้ากินไม่พร้อมมือ
ตอนป้ากินเพิ่มไม่ทายไปจ้ะ
ไม่มีใครถ่ายเลย
ก็ไม่ทำ
ป้าแกออกมาสาย เรากินจนออกไปมันออกไม่ได้
นะคะคือแกงหน่อไม้แกง
สามสี่โมง
ส้มตำนะคะนี่เยอะแยะเลยนะคะ
โอ้ลวกเส้นน้องงามเปรี้ยว
ส้มตำ
ตำกินแล้วก็ให้บ่บาดนี้
เปรี้ยวก็ตำเส้นนะคะ
ป้ากินทั้งร้องไห้นะเลย
เออ
ทั้งกินทั้งร้องไห้เลยมันเจ็บแล้ว
เปรี้ยวก็ตำเส้น
กินไปนั่งให้ไปนั่ง
ไซแกงอะไรเป็นแกงอะไรเบิ้งดู
กินเบิ้งแกงหน่อไม้ไข่โกบ แซ่บ เชื่อแบบภาษากิน
แกงน้ำจืด แกงน้ำเค็ม
เออ เขาเรียกว่าอันนี้แกงทะเลอันนั้นแกงอะไรนะ แกงโคกแกงโคก
แกงโคกแกงป่า
เออแกงโคกแกงป่า
เสือไม่มากินเขาเสือ
เดี๋ยวยังทำงานไม่เสร็จ
อยากกินได้
ยังไม่เสร็จ
ไม่เผ็ดแกงมาใหม่นะ ไม่ได้ใส่พริกหลาย
กินเหรอ
ไม่เผ็ด
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง มีหนังไก่ ไป
เดี๋ยวถ้าเหลือแล้วเราก็เอาผัดผักกระเฉดกิน
นี่นี่นี่โอ้โห
ไม่เอามาตั้งเยอะ
นี่ตัวกินเนี่ย
เดี๋ยวจะไล่ไปลงน้ำนี่จากหน่อย
ผัก ป้าดาไม่ถึงเลยนะถึงถึงถึง
กินเป็นแต่ หาบ่เป็น
เป็นเรากำลังพิมพ์พอดี
มือยาวไป
บุอัน
ทำไมเพื่อนไม่ไปทั้งเพื่อนทั้งเขาเหรอ
บุอัน ปลาพักเกษตรไว้อยู่บ่บุ
เดี๋ยวไปนั่งแล้วนั่งเลย น้ำแม่แบบ ไปตั้งมานี่ก็ได้
ทาง ตอนบ้านกินเป็นอยู่บ่ผักน้ำ
แมว เจ็บปาก
เห็นแต่หมูเนาะเรามา
ยำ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 แซ่บ
อยากก่อน
จะกินเห็ดก็ไป
นี่นะ นี่นะแซ่บๆนะ พักกระติกกระแซ่บพักข้าวเหนียวกระแซ่บน้องมันต้มกระแซ่บ
อืมหอม
ไปออมซื้อเอาหรือไม่เก็บเอาเลยจ้ะ
อะไร
เอาไปออม
ปลาที่อ่อง
เก็บเอา
เขาอย่างนั้น มันหอมนะ
เก็บอะไรนะ
ลุงเสือไปเก็บมา
มันหอมนะนานา
หอมเนี่ย
ที่ซื้อมันมันไม่หอม
พอปลูกใส่ปุ๋ย
อืม
อันนี้ธรรมชาติ
ก็อย่าชิมมึง เห็ด
อร่อยนะ มันมันไอ้กลิ่นไอออมมันเข้าดั้งเลย
เห็ดผักขม
ไม่ผมกินแล้วมันไม่ผม
เห็ดพึ่งขม
แต่มันบ่ขม ต้องจืดแล้ว
อืม
ต้มล่างย่างดีไปแล้วเดี๋ยวไปใส่ตู้เย็น
อร่อยมาก
ถ้าคนมากินผมก็
เธอจะร้องไห้ทำไม
งาม
เธอทำเองฉันชิมเลย
จืดจืด
โอ้ค่ะ
อร่อยแล้ว
บ่ขมบ่ขม
อืม เผ็ด กินไม่ได้มันเผ็ด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอามาก่อน
แค่ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะ
ป้ากินก่อน
เผ็ดจ้าเผ็ด
เดี๋ยวบานั้นที่ไหน ป้ากินก่อนเดี๋ยวบานั้นที่ไหน ตากแดดก่อน
มือบอกว่าป้าดาขึ้นมาแป๊บเดียวแกลงไปแล้วประมาณ แล้วบอกกับเย็นหัว
เออก็เรียกว่าฝนจะตกเนาะมันเหมือนครึ้มมาขนาดนี้
ใช่เป็นหัวป้าดา มันบอกป้าดา แล้วค่อยจะแกะนั้นหมดเลยแล้วค่อยเวียนหัวลงมา มันร้อนด้วย
คนเลยก็มี
แกะตัวล็อก ล็อกล่อง
ภาษามาเมื่อเช้าฝนตกตลอดทาง พอมาถึงบางปูมืด
ป้าดาเจอป้าสาเจอฝนมาเจอร้อน
ตัวนี้นัว แต่ตัวนั้นน่ะจืด
เออ
มีฝนมาเจอร้อนภาษา
ดีนัวตัวนี้คือ
ตกแห้งอ่ะหลี
เออ ถ้าตกที่นี่จะได้ไม่ต้องรดต้นในแปลงหญ้า
เรียกกบ
โอ้ มาเขาให้ประดาเบิดสอบนี่แต่มึงคนเดียวเด้อนี่ว่ะ
เขากระจงกระดูกมัน ขามันได้จ้ะ
ทำไมไม่ใส่มาทั้งตัว
ก็เอาพายางละคุม
กบนะไหม
เขาบอกกบทำไมไม่ใส่ทั้งตัว
ใส่ทั้งโต ลุงเสือเป็นคนปัก มันจะเป็นสภาพ
กากินบ่
ขี้เกียจมาหา
ใดวะ
กากินบ่ใส่จังสูหนู
จัก ต้มไผ่แล้วบอกเด้อ
ไปตะไปใต้บ่ไปใต้บ่
เมื่อวานนี้ยาผ้าเอาเฮืออัน
ใต้บ่
ก็เลยว่าเกตว่าเราเออเราเลยไปย่าง
ตอนนั้นก็เอามาให้แม่ค่ะแบบไหน
นี่แม่นเราซื้อแบบยางมาหรอบ่
แบบสดบ่แบบ ไม่เห็นอะไรกลับมาไปสดเลย
เรามาย่างเอา
พอท่านได้ตายจะโตแล้ว เราก็เอาเขาตู้เย็นเลย
เราว่าฝากมาให้ร้านเราอะ ว่าเราว่าร้านมืดหรือร้านร้านมืดหรือร้านมืด
อยากได้อยู่ แต่ว่าค่อย
สองร้าน
เออไม่ทะเลนะนัว แกงไม่ป่านะ
เข้ม
หอมแต่ว่าจาง
สามสี่เรื่องขายอะไร
ลุงเสือกินจาง
หอมมันหอมมันหอมแต่มันจางแต่อันนี้นัว
ใช่หลายแล้วสิเข้ม
ดูให้หน่อย
นัวปลาหมึกเออมันนัวปลาหมึก
ห้านาที พอยัง
ยัง
ของข่อยเด้ มองไม่เห็นหรอก
เว้ย
ก็อยากจะไปเมืองบ้านสามมือผลไม้คู่มือ
มาบอกกับลูก
ยังบ่เบื่ออีกอยู่
เห็นคลิปอยู่
แปดนาที
จุดจัดจุดจัด